สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เศรษฐีมาเยือน คนเกิดวันจันทร์ เปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ มาดูดวงภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรียกได้ว่าบุญภาวาสนาส่ง แต้มบุญทำงานแล้วค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ เพราะชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก การทำงานจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายความสามารถ ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีทองสำหรับคนเกิดวันจันทร์เลยก็ว่าได้ค่ะ แม้ว่าจะเหนื่อย แต่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ มาดูเรื่องการงานค่ะ คนเกิดวันจันทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ มีโอกาสได้เจออะไรใหม่ๆ เช่น ได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นต้น แต่คนเกิดวันจันทร์จะเหนื่อยมาก เพราะว่างานหนัก งานเยอะ แล้วก็มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง คนเกิดวันจันทร์คนไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ มีโอกาสจะได้ขยับขยายหน้าที่การงาน มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก แต่จะต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะมีลูกน้องบริวาร แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องลงมือทำเองอยู่ดีค่ะ มาดูเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แม้ว่าคนเกิดวันจันทร์จะกอดกระเป๋าแน่น ก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ เพราะว่าดวงชะตาจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายมาก มีเกณฑ์กระเป๋าเงินฉีก เก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง แถมเวลาใช้จ่ายทีก็จ่ายเป็นก้อนๆ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงการเงินจะดีขึ้นมาก จะได้พบกับช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ ปัญหาเรื่องการเงินจะคลี่คลายไปค่อนข้างมาก ฐานะทางการเงินจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ มาถึงโชคลาภกันค่ะ ยิ้มกว้างรอรับทรัพย์ได้เลยนะคะ แต้มบุญทำงานค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินแล้วก็โชคลาภ ลำพังเรื่องการเงินก็ดีมากอยู่แล้วในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่พอมาดูเรื่องโชคลาภบอกเลยว่าต้องยกมือทาบอกเลยนะคะ เพราะว่าดวงมีโอกาสได้โชคได้ลาภ มีโอกาสสมหวังในเรื่องของการลงทุน หรือว่าการเสี่ยงดวงอยู่มากๆ โดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์ที่ทำบุญมาเยอะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยว่าไม่แน่ วาสนาเศรษฐีอาจมาเยือนถึงหน้าบ้านก็เป็นได้ค่ะ มาดูเรื่องความรักนะคะ ใครมีคู่แล้ว หากคบกันมานาน จะได้เจอช่วงเวลาวัดใจ ว่าคุณและคนรักรักกันจริงหรือเปล่า หากผ่านช่วงเวลาวัดใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปได้ แสดงว่าเป็นคู่กันจริงๆค่ะ และจะครองรักกันไปได้อีกนาน แล้วก็ต้องระวังเรื่องของคนรักเจ็บป่วยไม่สบายเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครโสดอยู่มีโอกาสได้พบรัก เพราะการทำงานเป็นเหตุ โดยคนที่คุณจะได้พบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากพอสมควรเช่น คนต่างวัย ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาเป็นต้นค่ะ มาถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง อาจเป็นเพราะว่าเจอกับเรื่องหนักหน่วงมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้สวรรค์เบื้องบนท่านเห็นใจ ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาดีขึ้น เรื่องสุขภาพถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีขึ้นมากๆนะคะ หากมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็มีโอกาสได้เจอหมอดี ยาดี มีโอกาสหายเจ็บหายไข้อยู่มากๆ อย่างมากก็อาจจะเจ็บป่วยเล็กน้อย ด้วยโรคเกี่ยวกับการทำงานบ้าง แต่ก็เล็กน้อยมากๆ ไม่มีประเด็นใหญ่ๆให้ต้องกังวลแต่อย่างใดค่ะ มาถึงเรื่องการลงทุนนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าโดดเด่นพอสมควรค่ะ ควรเน้นเรื่องของการลงทุนแบบระยะยาวเป็นส่วนใหญ่ เพราะจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีต่อใจ หากคิดจะทำร้าน ขยายกิจการ หรือลงทุนทำธุรกิจเพิ่มเติม บอกเลยว่าทำได้ แต่อาจจะต้องใจเย็นๆ เพราะว่าผลตอบแทนจะมาแน่นอน แต่อาจจะมาช้าหน่อยก็เท่านั้นเองนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจการค้าอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้ท่องไว้นะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ เพราะว่าธุรกิจของคุณก็จะมีตัวคุณนี่แหละค่ะที่เป็นหางเสือ แล้วก็เป็นใบพัดเรือใหญ่ ที่จะพาธุรกิจไปถึงฝั่งฝันได้ แม้ว่าจะมีลูกน้องบริวาร หุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานมากมายเป็นกองทัพ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะว่ากลไกสำคัญของการขับเคลื่อนองค์กร สู่ความเจริญก็คือตัวคุณเองนี่แหละค่ะ สำหรับเรื่องของอุปสรรคก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตได้คลี่คลายไปหมดแล้วค่ะ ที่หนักๆก็เผชิญหน้ามาหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องจุกจิกยิบย่อย เรื่องเล็กเรื่องน้อย เรื่องที่ทำให้รำคาญใจ โดยเฉพาะเรื่องของคน เพื่อนร่วมงาน บริวารลูกน้อง จะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาทำให้เบื่อ แต่ก็ไม่ได้ก่อปัญหาใหญ่แต่อย่างใดนะคะ ทีนี้มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำว่าให้หาโอกาสไปไหว้สักการะนั่นก็คือ องค์เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งมีหลายวัดที่มีองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์เช่น วัดเล่งนอยยี่ มูลนิธิเทียนฟ้า อุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม จังหวัดเพชรบุรี หากมีโอกาสได้ไหว้สักการะสักครั้ง หรือหลายครั้งก็ยิ่งดีนะคะจะทำให้ชีวิตก้าวหน้า แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยล่ะค่ะ มาดูวิธีทำบุญเสริมดวงกันนะคะ ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีมากนะคะ แต่ถ้าจะให้ดวงปังขึ้นไปอีกขั้น ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่น การซื้อน้ำเป็นแพ็คๆไปถวาย แนะนำว่าเป็นจำนวนขี้ การถวายอุปกรณ์เกี่ยวกับน้ำเช่น กระติกน้ำ แก้วน้ำ ที่กดน้ำเป็นต้น เพราะจะเป็นการเสริมดวงดีอย่างมาก ทำให้ชีวิตราบรื่น ลื่นปลื้ดรื่นปื๊ดกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเครื่องรางของขลัง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงใกล้จะมาเยือนแล้ว แต่ถ้าตัวเราเองชิงเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนก็จะดีมากๆ จะเป็นการลดอิทธิพลความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงลงได้ และทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมานะคะ ขอแนะนำให้ท่านที่เกิดวันจันทร์เปลี่ยนตัวเอง ด้วยการเลือกน้ำยาทาเล็บเป็นสีมงคลเสริมดวงชะตา หากอยากเสริมดวงเรื่องไหน ให้ใช้สีมงคลเสริมดวงเรื่องนั้นก็จะปังมากๆ และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็เน้นที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ เพื่อเล็บที่สวยของเราเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ